ของพี่เหรอ
ยังเล่นอะไรอยู่
อ่ะเป็นไงบ้างพอโสดปุ๊บก็ลงหุ่นมันให้มันดูรู้เลยเนอะ
เออ
เปิดตลาดเลยเนอะ
เปิดตลาด อารมณ์เหมือนตลาดหุ้น
เออ
ได้เวลาแล้วก็ต้องเปิด
เออ
เอ้ย แต่ไม่ใช่ เอ ไอ ใช่ไหม
โอ้โห
แรงมาก
ถอดเลยตรงเนี้ย
โคตรเสียเลย
มันเสีย self เลยเนาะ
ตั้งแต่เดินป่ามาเป็นเดือน
เออ ทำไมอยู่ดีมันถึงแบบ
ร้อนแรงขนาดนั้น
เก็บงำขนาดนั้น
เก็บงำคือ
เก็บงานหุ่น
ปกปิดมิดชิดไม่รู้ว่าเรามีร่างทองที่แบบว่า
ไม่ มันไม่ได้ร่างทองอะไรเลย คือเดือนที่ผ่านมา มันคือหนึ่งเดือนเท่านั้นแหละที่ผมเริ่ม activity เยอะเป็นพิเศษอะไรเงี้ย เริ่มว่างขึ้นด้วย แล้วก็มีอะไรทำเยอะอะไรเงี้ย ก็จะแบบเล่นกีฬาเยอะมากๆ ช่วงนี้ activity เยอะมาก คนแซวเยอะมากว่าแบบเออจะทำสักกี่อย่างชีวิตนี้อะไรเงี้ย แต่มันก็ว่างอ่ะ
อืม
ก็เลยทำสนุกดี
อืม
มันก็เป็นผลพลอยได้จาก activity เราอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมมันบิวมันมันไม่มันตั้งใจเหมือนครั้งที่แล้วป่ะหรือว่าอันนี้คือ
ไม่ คือผมไม่ได้ตั้งใจว่าฉันจะต้องออกกำลังกายเพื่อมีซิกแพคไม่ใช่ ผมตั้งใจก็คือ ฉันจะออกกำลังกายเพื่อให้ฉันไม่เหนื่อย
อืม
เพื่อสุขภาพเลย
ใช่เพื่อสุขภาพ ใช่ เพื่อให้มันแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไร เพิ่ม stamina เคยเล่นเกมไหม
เออ
ถ้า stamina หมดมันก็จะแบบไม่มีแรงอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออ
อืม
เพิ่ม damage
หรือว่าเพราะเราโสดมันเลยต้องทำกิจกรรมเยอะ
มันเลยมีเวลาเพิ่มขึ้นด้วยหรือเปล่า
เออ
ก็ด้วย มันมี me time เยอะขึ้นอ่ะ เป็นเวลาของเราที่ไม่ต้องรอลุ้นว่าใครรอเราอยู่อะไรเงี้ย
อุ้ย
เป็นไรอ่ะ
เออ
ฮะ ไม่มีใครรอเราเลย
มันจะเป็นอย่างนี้
ๆทำไมทำไมเมื่อก่อนมันมีคนเมื่อก่อนเรารอเขาหรือเขารอเรา
เออ
ไม่รู้มันก็แล้วแต่คน
เออ
ไอะอย่างคนนั่นน่ะ
คนไหน
นั่นน่ะที่เพิ่งไปอ่ะ
ไม่ มันไม่เกี่ยวว่าใครหรอก แต่ว่าพอเรามีใครสักคนอยู่ไง เราก็จะแบบนึกถึงเขาไงว่า เอ้ย
อ๋อนึกถึงเขาก่อน
ดึกมากไม่ได้นะ เราก็ต้องแบบให้เวลาเขาหน่อยอะไรเงี้ย แต่พอมันไม่มีใครที่ต้องแบ่งเวลาไปให้ เราก็ให้ตัวเองได้เต็มที่ ใช่
แล้วมันรู้สึกไงพอเราได้แบบนึกถึงตัวเองก่อน
อืม
นึกถึงตัวเองก่อนอ๋อ
ใช่แบบว่ามีเวลาให้กับตัวเอง
โฟกัสที่ที่ตัว
อ๋อเออ
ก่อน
ก็ดี แรกๆไม่ค่อยชินเท่าไหร่ เพราะว่ามันแปลกๆอ่ะ มัน มันไม่ค่อยคุ้น แต่ว่าตอนนี้มันก็
อืมอืม
ก็โอเค ก็อิสระดี รู้สึกว่าอยากทำอะไรก็ทำ แล้วก็มีเพื่อนพร้อมที่จะลุยกับเราทุกทุก
อืม
แสดงว่าจะโสดยาว
กิจกรรม
เออ
เออกำลังจะถามว่าคิดคิดว่าจะเป็นอย่างนี้อีกนานเลย
แสดงปักหลักยาวเลยหรือเปล่า
เสียชื่อนะ
เพราะว่าเริ่มชอบแล้วแบบ
ไม่รู้
เสียชื่อนะ
นี้
มัน มัน digital footprint ไง เข้าใจไหม
ก็ใช่ไงก็ถึงจะถามว่าเสียชื่อนะ
เออ
ไม่รู้ไม่รู้แต่ตอนนี้ตอนนี้แบบนี้
อ่าตอบไม่รู้กลางๆ
happy อ่ะ
อ่า
อืม
อืม
happy มากี่เดือนแล้ว
happy มาสักพักแล้ว
เออแต่เป็นเราเป็นคนที่นี่นะ
อืม
อะไรนะ
มันแบบต้องมี
โสดนานไม่ได้นะ
เออ
เออ
อันนั้นรอบก่อน
เออ
รอบนี้ก็ต้องว่ากันอีกที
อ๋อเป็นเคสเคสไปเหรอ
เป็นแค่เคส season ที่แล้วมันก็จบไปแล้ว
ซีซั่นที่แล้ว
อันนี้ season ใหม่แล้ว เรา เรา เราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้
หรือมัน
เออ
ใช่ไหมล่ะ
หรือว่ามันแล้วแต่คนที่จะเข้ามาด้วยเกี่ยวไหม
อุ้ยแรงมากคำถามชี้นำ
ต้องดูคน
ไม่รู้
ดูเราคิดนานอ่ะ
เออคิดนะ
ไม่รู้ ไม่ ไม่รู้ว่าจะ จะมีโอกาสได้ไปเจอคนได้ยังไงอ่ะตอนเนี้ย มันไม่ได้เจอใครเลย
อืม
ทำเจอแต่ที่ทำงานแล้วก็อยู่ในป่า
พอเข้าแต่ป่า
อ่า
เจอแต่คนแปลกหน้า
อ่าแต่ครั้งที่แล้วคือหักดิบไม่เที่ยวอันนี้หักดิบก็คือไปเดินป่าเข้าป่า
เดินป่าไม่ต้องหักดิบ ก็แค่ว่า
หมายถึงว่าเข้าป่าไปเลยไงเพราะปกติคือไม่เที่ยวก็คือไม่เที่ยวเลยไม่สุขดิบไม่เออ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็มันถ้าว่างก็ไป ก็ถือว่าไปออกกำลังกาย ชมนกชมไม้ธรรมชาติสวยดี
โอ้โห
แล้วมันจะเจอใครอ่ะอยู่ในป่า
แล้วมันจะไปเจอใครอ่ะ
ไม่ระหว่างชมนงชมไม้เจอใครไหมเดินผ่านสวน
โอ้โห
ก็หวังว่าจะเจอตลอดอะไม่มีเจอแต่ฝน
เจอลูกหาบเหรอ
เออ
เพราะเพราะเดี๋ยวนี้วัยรุ่นก็เดินป่ากันเยอะขึ้นนะ
คนเดินเยอะนะว่าไปคนเดินเยอะมากประเทศไทยป่าสวย
เออ
อืมแล้วได้เจอใครบ้างไหมเดินแบบเจอเยอะๆอย่างเงี้ย
ไม่เจอเจอหมาเจองูเจอนก
เออ
จิ้งจก
โอ้โห
อะไรเงี้ยคนยังไม่ค่อย
อืม
แล้วเช็คไดเรกหรือเปล่าเรา
อืม
เออ
เปิดแผงไปอาจจะมี
เออ
เปิดดี
คนทักเข้ามา
เอ็ม อย่างเงี้ย
หรอ
อืม
เจอในไดเรกไหม
หรือขึ้นไปบนบนบนภูเขามันมี
ของอย่างเงี้ย
เราจะทำหน้าตาดูดู
เน็ตไหม
ไม่มี
เจอไดเรกไหมแบบว่าคนที่อยากจะพาเข้าป่าด้วยกัน
ไม่อ่ะรู้สึกว่าไม่อยากมีภาระอยากเข้าเอง
อยากให้ตัดตรงเนี้ยลง ลงในลงในตอตอไม่อยากมีภาระ
อีกอาทิตย์หนึ่ง
เออเลยเหรอ
ให้ลง แล้วก็เลื่อนดูแฮชแท็กไบค์
เออ
ให้ดูเลื่อนเวลามันจะแบบพอถึงมันก็จะเลื่อนขึ้น
ไม่อยากพูดเยอะแล้วเนี่ยเห็นไหม
เออ
digital footprint มันน่ากลัว
เออเราเราต้องรับผิดชอบคำพูดไง
ใช่ใช่ก็รับผิดชอบอยู่ อย่างน้อยเหล้าก็ยังไม่กินตอนนี้
เออ อืมจริงๆเรามองเรื่องความรักไงนะวันเนี้ยพอมันโตขึ้นทุกอย่างมันดู เป็นอีก mindset หนึ่งขึ้นมาเลยอ่ะ
คือนะวันนี้มองเปลี่ยนไปมากๆเลยอะไรเงี้ยคือความรักมันไม่ใช่แค่รักอีกต่อไปแล้วอะมันหลายเรื่องประกอบไปด้วยหลายเรื่องแล้วก็ รู้สึกว่า มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะมันเรามั่นใจในตัวเองมาตลอดว่ามันมันไม่ได้เรื่องยากอะไรเงี้ยกับ คือการมีแฟนน่ะไม่ใช่เรื่องยากแต่การมีแฟนที่ดีเนี่ยมีเป็นเรื่องยาก
อ่า
คือมันมันมันไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียวมันต้องเข้าใจกันมากๆแล้วก็รู้สึกว่ามันต้องเป็นอะไรที่มันเชื่อใจวางใจไว้ใจกันได้อะ
อืม อืม
เหมือนเราเลือกคนที่จะอยู่กับเราไปจนวันสุดท้ายอ่ะเพราะนี่คบกับใครนี่ก็จริงจังทุกคนจริงจังไปหน่อย
จริงจัง
อืมอืม
เออทีเนี้ยมันมันก็ต้องตั้งใจเลือกมากกว่านี้ไม่ได้ว่าแบบปล่อยใจ
จริงจังไปหน่อย
feel feel เมื่อก่อนจะรู้สึกว่า แบบอย่าไปที่เหตุผลกับมันมากแบบปล่อยไม่ต้องใช้เหตุผลความรักไม่ต้องใช้เหตุผลใช้แต่ความรู้สึกใช้หัวใจ
ใช้หัวใจ
ใช้หัวใจนำ
พังทุกรอบ
อ๋อ ก็คือตอนนี้ต้อง
อ่า
ตอนนี้คือเลยคิดว่ามันอาจจะต้องมีเหตุผลประกอบบ้างแล้วนะอะไรเงี้ยมันมันก็ต้องมีปัจจัยอื่นด้วยก็เลยคิดว่าอาจจะต้อง
ใช้เหตุ
จะเป็นแฟนกับใครก็คงต้องเป็นเพื่อนกันก่อนอ่ะอืม
อืมอย่างเหตุผลที่เรารู้สึกว่ามันต้องเป็นปัจจัยหลักเนี่ยวันเนี้ยที่ตัดสินใจว่าถ้าจะ โอเพนเปิดเออ
มีสักคน
ผมว่าเป้าหมายมันต้องไปในทางเดียวกัน
อืม
อืมแบบว่าไม่ได้หมายความว่าเอ้ยฉันจะเปิดร้านอาหารเธอก็อยากเปิดร้านอาหารเหมือนกันแล้วไปด้วยกันมันไม่ใช่นะมันแค่แบบมีโกที่มันแบบไกลๆที่มันไปในทางเดียวกันได้อะเขามีชีวิตของเขาเรามีชีวิตของเราแต่ว่ามันมีส่วนที่มัน intersect กันตรงกลางได้แล้วก็ไปด้วยกันได้อะไรเงี้ย
อืมแสดงว่าที่ผ่านมา เราจริงจัง ทุกคน
จริงจังจริงจังตลอดแค่คุยสักอาทิตย์หนึ่งก็เห็นภาพงานแต่งงานแล้วผมอะ
มาโดยตลอด
โอ้ย
แป๊บนึงเราเราผ่านทองหล่อเหรอเวทีเห็นขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแบบมันคิดว่าเฮ้ยอันนี้แหละใช่แล้วคนนี้สุดยอดเจอแล้วในที่สุดก็เจอที
อืม
ที่ผ่านมา
ไม่ไม่งั้นพี่ถามไหมที่ผ่านมามันโทษทีมันรักหรือมัน หลง
อ่า
ผมว่า stage ของการหลงมันไม่เกินสามเดือนหรอก
อ่าแต่นี่เราอาทิตย์เองนะ
แต่หลังจากนั้น เฮ้ยไม่ใช่
มันก็ก็ก็ไปแล้วอ๋อ
ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างยกตัวอย่างอะไรเงี้ยคือมันคือผมว่าอยู่กับใครนานๆมันก็รักหมดแหละกับเพื่อนเรายังรักเลยใช่ไหมล่ะ
อ๋อ เออ อืมอืม
อะไรเงี้ยแต่เราก็ต้อง
แล้วมันเจ็บไหมอะแบบว่า
โอ้โห
พอมัน
จะร้องไห้แล้วเนี่ย
เสียงคนถามเจ็บกว่าผมอีก
เออ
หนูขับไปเดย์เหรอ
เหมือนเป็นคนคนนั้น
พอมันไม่ใช่แล้วอ่ะแล้วแบบเราจริงจังกันแล้วลงแบบลงใจกันแล้ว
เออ อันนี้ตัวเองหรือไบร์ทเนี่ย คำถาม
คือมันมันไม่ได้เจ็บมันไม่ได้เจ็บที่ความความสัมพันธ์มันยุติลงอ่ะมันเจ็บที่
เออ
ภาพอนาคตที่เราวางไว้มันหายไปนึกออกไหม
อืม
แบบสิ่งที่เราวาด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 ฝันไว้ว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นน่ะมันมันไม่เกิดขึ้นแล้วมันเจ็บตรงนี้มากกว่าอะไร
แชร์ตอนนี้กำแพง
แต่พอมันโดนซ้ำๆหลายรอบมันภาพนั้นมันยังอยู่ไหมหรือว่าภาพนั้นเราเริ่มกลัวว่า
อ่า
มันจะไม่
อืมอืม
ไม่เข้าใจยังไงครับ
ภาพแต่งงาน
หมายถึงว่าพอพอมันเจ็บซ้ำๆอ่ะ
อืม
ภาพงานแต่งงานมันยังมีหวยไหมหรือว่ามันไม่คิดอะไรแล้ว
มีทุกรอบยกเว้นรอบนี้
อ๋
อ่า
อืมตอนตอนนี้คือ
อ
แรงคนนี้เขาบอกว่าแรงนะ
แสดงว่าก็ได้เรียนรู้มาหมดแล้ว
เออคือเหมือนเหมือนผมตั้งใจไว้ตลอดว่า คือไม่เกินสามสิบสามเอ็ดอะผมน่าจะต้องแต่งงานแล้ว
อืม
อ่า
ก่อนหน้านี้นะเพราะรู้สึกว่า
อ่าอ่า
มันอาจจะเร็วสำหรับใครหลายคนแต่ว่าเรารู้สึกว่าอืม
อ่า ช่วงอายุอ่ะ
เอออยากเลือกอะอยากเลือกแล้วแล้วก็แบบค่อยๆเติบโตไปด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือ ไม่เอาละ เป็นคุณลุงดีกว่า
อืมแต่ตอนนี้กำแพงหัวใจเราค่อนข้างที่จะหนาแน่น
ก็หนามาก Attack on Titan นะ
โอ
โอ้
้
เลยเหรอ
เอ๊ะนี่
มากมากมากกว่า
พูดอย่างนี้ไม่กลัวคนไดเรกเข้ามา
มากกว่าเมืองจีนอีกนะ
แล้วจะฉันเลยเหรอกำแพง
อย่างนี้ใครจะไดเรก
ทำไมทำไมทำไมไบร์ทอยู่ดีถึงต้องมาตั้งในช่วงวัยที่มัน
อืม
จะเป็น daddy ขนาดนี้
ไม่เข้าใจอีกแล้ว
หมายถึงว่าทำไมต้องมาช่วงตั้งในวัยที่มันจะเลขสามหรือว่าอะไรขนาดนี้ตั้งกำแพงเออ
ตั้งกำแพงอะเหรอ
อืม
มันไม่ได้เกี่ยวกับอายุเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันเป็นจังหวะชีวิตพอดีอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราก็ มีความสัมพันธ์มาเยอะมากๆอะไรเงี้ยคิดว่ามันจะดีมาหลายรอบมากๆแต่มันก็ไม่ดีสักทีจนตอนนี้เลยคิดว่าเออช่างมันเถอะ อย่าไปคิดมันเลยอะไรเงี้ยไปปล่อยมันไป
ถ้ามันใช่แต่มันก็ใช่เอง
อืม
ถ้ามันใช่เดี๋ยวมันก็ใช่เองแต่อยากอยากแบบคือถ้ามันจะใช่คือต้องขอแบบรู้จักกันแบบบุคคลที่สามอะ
แต่แค่
มีคน
อืม
ที่ไม่ใช่คนจีบกันไม่ใช่หมายถึงว่าที่ไม่ใช่คนจีบกันคุยกันแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้กันนะเพราะผมเรียนรู้มาหลายครั้งแล้วว่ามันไม่จริง
แนะนำ อ่า อ่า
อ๋อ
เราต่างคนต่างใส่หน้ากากที่สวยงามเข้าหากันนึกออกปะเพื่อให้เขาประทับใจในตัวเรา
อ่า อ่า
อืมแต่ว่าตอนนี้คือผมไม่เชื่ออะไรพันนั้นแหละก็คือต้องเป็นเพื่อนกันก่อน
อ่า
ก็คือต้องให้คนช่วยด้วย
ค่อยๆคุยอาจจะต้องมีกลุ่มๆเดียวกันแล้วค่อยๆดูกันไปว่า
จะช่วยกันสแกนด้วยเหรอ
เขาเป็นยังไงจริงๆแล้วอะตอนที่ไม่มีเราอะ
อืม
อื
อืม
อุ้ย
ม
ลึกมาก
อืม
อะไร
ลึกมาก
หน้าไว้ดิ
ฝั่ง ฝั่งสาวๆนี่ผมเลย
หน้าไว้
โยงไม่ได้แล้วนะเนี่ย
เออ
ฝั่งนู้นเตรียมโยงนะฝั่งนู้นนะเออแสดงว่าแสดงว่าแล้วพอตอนนี้โสดมันมีคนเข้ามาเล่นกับไฟเราไหม
ไม่มีเลย
ทำไมอ่ะ
เอ้าไม่รู้
มันไม่มีเลยเหรอวะ
เพราะคนอาจจะไม่กล้าปีนกำแพงที่
เออ
เออ
ไบร์ทตั้งไว้หรือเปล่า
หรือเราปิดเน็ต
ไม่ได้
พี่เด็ก
ไม่ได้ปิดเน็ตก็มันก็มีกำแพงอยู่แล้วแหละแต่ว่าไม่รู้แต่ไม่มีนะไม่ไม่ได้มีใครรู้สึกว่าไม่รู้ไม่มีใครจีบนะ
หรือเขาคิดว่าแบบว่าข่าวแบบก่อนหน้านี้แบบเราจะมีผู้หญิงเข้ามาเรื่อยๆหรือเปล่าเลยแบบไม่กล้า
เออ
เขาอาจจะกลัว
เข้ามา
เออ
ก็ปล่อยเขากลัวไปผมก็อยู่คนเดียว
เอ้ย
ยืนยันว่าวันนี้เราไม่เหงา
เราตอบไม่ได้เต็มปาก
ไป
ไหนตอบแบบหนักแน่น
ไว้ต้องบอกว่าไม่เหงา
ตอบแบบหนักแน่น
ไม่ไม่เหงา
ไม่ปกติเราเป็นคนขี้เหงาเงาเรานอนคนเดียวไม่ได้หมายถึงเราต้องมีเพื่อนมา
โอ้นอนคนเดียวมานานแล้วตอนนี้นอนคนเดียวแบบหลับปุ๋ย
โอ้ย
หลับปุ๋ยด้วย
อยู่ดีก็นอนหลับได้
หลับปุ๋ย
มีอะไรกล่อมไหม
ฝันดีมาก
แต่
งงมาก
แต่หลับโดยไม่ต้องพึ่งยานอนลงนอนหลับเนาะหลับนั่นแหละเนาะ
ไม่ต้องหลับเองได้เลิกงานกลับบ้านนอนหลับปุ๋ยตื่นเช้าได้ยินเสียงนก
เออ นี่คุยกับใครอยู่เนี่ย คุยกับไบร์ทปะเนี่ย อ่ะถ้าถ้าสเปคที่ต้องเข้ามานะวันเนี้ยที่กำแพงสูงไททันเนี่ยเราอยากได้แบบไหน
อ่า
อยากได้แบบไหนหรอผมอยากได้คนที่ไม่ต้องมายุ่งกับผมมากอ่ะคือหมายถึงว่าเขามีทางของเขาอ่ะนึกออกไหมไม่ได้เอาชีวิตเขามาแปะที่ผมอ่ะ
ยิ่งกว่ามึง ไม่ต้องมาตัวติดกัน
เออใช่ไม่ต้องมาฝากอะไรกับผมเพราะผมก็จะไม่ฝากอะไรกับเขาเหมือนกัน
เออ
ต่างคนต่างใช้ชีวิตไป
อ่า
แล้ววันใดที่เราพร้อมเราค่อยมา merge รวมกันแล้วไปข้างหน้าพร้อมกันแบบทีม
อ๋อค่อยมาเป็นบัญชีออมทรัพย์ด้วยกัน
อะไรอย่างงี้ ใช่อืม
เออ
โอเค
นี่คุยกับไบร์ทนะ
แต่ไปทำได้ใช่ไหม แบบว่าแบบไม่ต้องมาอยู่กันอะ
เออ
ทำอยู่มันต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวตอนนี้ที่อยู่คนเดียวนี่ไงก็คือมันอาจจะต้อง แบบ ให้คุณค่ากับเวลาของตัวเองก่อนก่อนหน้านี้ผมอาจจะละเลยมันไปอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ผมกำลังเปลี่ยนแปลงอยู่เปลี่ยนแปลงก้าวหน้าเติบโต
อืม ก็คือกลับมารักตัวเองมากกว่า
ใช่
ที่ผ่าน
ที่จริงๆที่ผ่านมาก็รักตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้แค่จะรักมากกว่าเดิม
โอ
เอ้ อ
เฮ้ย
วลีเด็ดหลายหลายคำมากวันนี้
หรอ
เดี๋ยวเอารวมๆกันคือเด็ดมาก
เออ
จริงเหรอ
ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณไบร์ทครับ
ขอบคุณครับ
ไม่พอสาระดีๆนะก็สัมภาษณ์เสร็จเร็ว
อะไรนะ
มีสาระก็สัมภาษณ์เสร็จเร็ว
บอกเขาค่ะไม่ได้มาบอกฉัน
เธอนั่นแหละ